สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ หากการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะค่ะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณอยู่ ค่ะขออนุญาตดูนะคะ อาจจะสลับพลังงานได้นะคะ เป็นไวเวซ่าได้นะคะ เขาคนนั้นนะคะคิดยังไงกับคุณอยู่ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ Six of Swords The Hierophant 8เหรียญ Nine of Wands Justice เหมือนว่าเขาได้ move on จากคุณไปนะคะ ได้ไปข้างหน้านะคะ แล้วเขาก็ไป มุ่งเน้นการงานการเงินของเขานะคะ ไปทำงานนะคะ หาเงินสร้างรายได้นะคะ เพราะว่า เหมือนว่าเขาจะต้องยึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ Justice นะคะ แล้วก็สิ่งที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับ สิ่งดีๆค่ะ The Hierophant ก็คือเขาอาจจะ มีบางสิ่งที่เขาจะต้องยึดหลักนะคะ ก็คืออาจจะต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องในทำนองทองธรรมที่ดีนะคะ The Hierophant นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ฟังใจเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ดาวเรืองดาวโรย รักเธอทั้งหมดของหัวใจ อยากอยู่อยากอยาก ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ วันที่ฉันป่วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ รอคอยคุณอยู่นะคะ หรือว่าแอบส่องแอบมองคุณอยู่ คิดถึงวันเวลาที่ล่วงเลยไปที่มีคุณและเขาอยู่เคียงข้าง เขายังคง ยังมีน้ำตาคลอนะ ยังมีการคิดถึงคุณเวลาเขาอยู่คนเดียวนะคะ หัวใจของเขายังอยู่ที่คุณนะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ ถึงแม้ว่าเขาและคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้นะคะ แต่ว่าใจเขายังอยู่ที่คุณนะคะ เหมือนเขาจะต้อง รักษาความถูกต้องหรือว่าสิ่งที่ควรจะเป็นค่ะในตอนนี้ ดูไพ่สุขี3ใบนะคะ พรหมลิขิต เก็บซ่อนความรู้สึก กล้าหาญ เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขามาเจอกันเพราะพรหมลิขิตนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เขาเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้ เขาอยากจะมีความกล้าเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง หรือบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มีความกล้าตรงนั้นพอนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะ